สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาถึงรีวิวรุ่นเล็กของทาง Samsung กันบ้างดีกว่าที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับกับรุ่น Samsung Galaxy Pocket Neo นั่นเองนะครับเล็กกระทัดรัดมากหน้าจอสามนิ้วนะฮะเดี๋ยวลองเปิดไว้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลาในการบูตเครื่องนะครับตรึง มาแล้ว โอเครุ่นนี้ใช้โค้ด จี ที เอส ห้าสามหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับก็จะมีบอกรุ่น Galaxy Pocket Neo นะครับตัวนี้ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทในวันที่ถ่ายคลิปนะครับสเปคนะฮะก็ต้องบอกว่า แน่นอนระดับล่างครับผมก็จะมีเป็น Single Core ความเร็ว แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะฮะยังไม่ถึงหนึ่งกิกนะครับผมแรมให้มา ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วสเปคเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกับราคานะเพราะว่าตัวที่เป็น Android จุดเด่นทาง Samsung ก็คือตัวฟีเจอร์ภายในนะครับที่เด่นมากๆอยู่แล้วแล้วก็มีการปรับแต่ง Android ให้ใช้งานได้อย่างเอ่อเสถียรมากนะครับ นี่ฮะก็โผล่มาแล้วฮะส่วน รูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยนะครับตัวนี้ก็คล้ายรุ่นก่อนแต่ว่าปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นมีปุ่มเมนูปุ่ม back เป็น touch screen นะฮะแล้วก็มีปุ่ม home ตรงนี้ มีรูสนทนานะครับผมหูฟังนะฮะ ด้านขวาปุ่มเปิดปิดนะครับด้านซ้ายปุ่ม volume บวกลบ ด้านบนนะครับก็จะมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้านล่างตามสไตล์เป็นพอร์ต micro ยู เอส บี นั่นเองนะครับผมตัวนี้ touch screen นะครับผม multi-touch สองจุดด้วยกันนะฮะเดี๋ยว test ให้ดู อ่านี่ครับผม Multi Touch Tester นะฮะหนึ่ง สอง สองจุดเท่านั้นเองนะครับ โอเคแต่ว่าใช้งานเราก็คงไม่ต้องจิ้มอะไรเกินสองจุดอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทีนี้ฮะตัวหน้าจอสามนิ้วนี่นะครับผมความละเอียดระดับ คิว วี จี เอ เอ่อความหนาแน่นของเม็ดพิกเซลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม พี พี ไอ นะครับ ส่วนกล้องสองล้านไม่มีแฟลชโฟกัสไม่ได้นะครับกล้องหน้าไม่มีนะครับผม Android สี่จุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็ถือว่าการใช้งานก็พอตัวนะพอประมาณไม่ได้อะไรมากมายนักนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะฮะไหนก็ไหนๆละลองเปิด Benchmark Test ให้ดูก็ได้เออรองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับผมแต่ว่าลงแอปในการ์ดไม่ได้นะครับ ตัวนี้รองรับนะฮะ สองจี ทุกเครือข่ายเลยแต่ว่า สามจี เนี่ยได้เฉพาะ เอ ไอ เอส และก็ ที โอ ที นะครับโอเคมา test กันนะครับตรงนี้เลย Start Test เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ จริงแล้วตัวนี้เนี่ยนะฮะน้ำหนักเบามากเลยเห็นว่าประมาณร้อยกรัมเท่านั้นเองหนึ่ หนึ่งร้อยจุดห้า อะไรสักอย่างกรัมนี่แหละครับประมาณว่าร้อยกรัมแล้วกันเบามากเล็กมากพกพาสะดวกมากเลยนะครับตอนนี้รุ่นเล็กนะฮะที่ราคาใกล้เคียงกันนี้ออกมาหลายรุ่นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดที่เป็น Android นะตัวนี้น่าจะเด็ดสุดเลยนะครับเพราะว่าการใช้งานก็ยังใช้งานได้อย่างราบรื่นนะครับผม ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นักนะครับผมโดยรวมแล้วถือว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับใครที่มองหานะฮะเครื่องที่เล็กกระทัดรัดพกพาได้สะดวกในราคาประมาณนี้นะครับเพราะอย่างตัวนี้เนี่ยการใช้งานที่ลองใช้ดูสักระยะหนึ่งก็ก็ก็โอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงไหนนักนะครับ โอเค ผล test ออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสกอร์อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับได้สองดาวนะฮะนี่คือความเร็วของสกอร์ทั้งหมดนะครับผม ก็ถือว่าโอเคในระดับ มือถือที่ราคาระดับนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานต้องระวังนิดนึงแต่ว่าเฮ้ยจับดูมันก็แข็งแรงคงทนดีนะไม่ได้อ่อนแออะไรมากมายนักทีนี้การใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับการเข้า Facebook นะฮะก็หน้าจอจะไซส์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะหลายคนเนี่ยซื้อเครื่องมาก็ต้องเล่น Facebook ใช่ไหม เออเล่น Twitter ใช่ไหมอยากจะรู้เป็นยังไงบ้างนี่เปิดมาก็จะ หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วน Twitter นะฮะอันนี้ไม่ล็อกอินนะครับก็น่าจะได้ระดับหนึ่งนี่ ก็หน้าจอประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าหน้าจอจะเป็นยังไงกันนะครับโดยรวมแล้วถือว่าหน้าจอเนี่ยมีความละเอียดใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครกำลังมองหาดูไปลองดูก่อนได้ครับจริงแล้วเนี่ยเครื่องราคาที่ไม่แพงแบบนี้นะฮะซื้อมาใช้ในระดับนี้ได้ก็คุ้มแล้วนะครับการดูรูปการอะไรอย่างนี้ก็โอเคนะเดี๋ยวลองเปิดรูปให้ดู พอดี รูปมันซิงค์มาจากตัว <laughs> Gmail มาพอดีเลยนี่ครับก็โอเคนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่เสียดายอย่างเดียวคือกล้องเท่านั้นเองฮะใครชอบถ่ายรูปนี่อาจจะ ขัดใจสักเล็กน้อยนะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายใครที่กำลังมองหาเครื่องนี้อยู่ก็ถือว่ามีรูปลักษณ์ที่หน้าตาที่พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับตัว Samsung รุ่นเล็กนั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะส่วนครั้งหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวนั้นต้องติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ